ในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะ เราสองคน เอ้ย อับดุล เอ้ย กลับมาแล้วนะคะ
อับดุลอับดุล
เออ ต้องบอกว่าเป็น เอ้ย พูดจริงพี่ สัปดาห์ที่ค่อนข้างจะยุ่งอีกแล้ว ทั้งคู่เลย ใช่ไหมคะ
สัปดาห์แห่งความชิบหายครับ
เอางี้ดีกว่า ถามพี่โสพล น้ำท่วมเชียงใหม่อย่างงี้ พี่โสพลคิดว่าตนเองนั้นเสียหาย
อืม
ตีเป็นมูลค่าคร่าวๆได้ไหมคะ เพื่อให้คนที่
สัก
เออ แบบเขาจะได้กะเนาะ ว่าแบบถ้ามันเกิดทีนึงอะ มันต้องเตรียมอะไรบ้าง ถ้าไม่มีประกันเนาะ อืม
อืมน่าจะหลักแสนได้มั้งเนาะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ของโซฟาบ้านที่บ้านอะไรเงี้ยเตียงตู้อะไรเงี้ยตู้ซุปไอเครื่องซักผ้าตู้เย็นน้องหมีไม่รอดเรียบร้อยหมดเลยนะชั้นหนึ่งบ้านผมอยู่เชียงใหม่แลนด์
อ่าไม่ทัน
บ้านอีกอีกหลังหนึ่งอยู่เชียงใหม่แลนด์ก็ท่วมทั้งสองรอบเลยนะครับไม่รอดทั้งสองรอบที่เราหายไปเพราะว่าเราติดภารกิจ
อืม
<laughs> หลายๆอย่างน้ำท่วมก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะคือแบบชีวิตแบบเป็นช่วงที่วุ่นมากๆนะครับ
อื่นๆอืม เอาตรงนะที่น่าสนใจคือคนที่ไม่ได้รับผลกระทบ คือ คือมันก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มอะเนาะ เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาหวาดระแวงนะ
อือฮึ
แบบลุ้นทุกวันว่ามันจะมาถึง
อืม หวาดระแวง
มีแบบนี้พี่เอ้ย
ใช่ใช่
อันนี้กลุ่มนี้น่าสนใจสุด บอกว่าไม่ท่วมเลย แต่ทั้งหมดล้อมรอบเขาน่ะ คือเขาไม่ท่วมนะ แต่เขาออกไปข้างนอกไม่ได้ เพราะว่าข้างนอกท่วมหมด
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย เราว่าไอ้อันนี้มาแปลก เหมือนตัวเองเป็นเกาะอะ กลายเป็นเกาะกลางเนี่ย
แต่ว่าผมก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะพอดีญาติเข้าโรงพยาบาล
อ่ะ อือหือ
ที่ไปผ่าตัดโรงพยาบาลลานนาแล้วทีนี้เนี่ย
โอ้โห
เราจะไป <laughs> เออแล้วเราจะไปเยี่ยมมันไปไม่ได้คนที่เฝ้าไข้ก็ต้องแบบโอ้ก็ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องเอาต้องย้ายรถเพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะลานจอดรถ
อืม
เออคนคนไข้ก็ต้องอยู่คนเดียว <laughs> ต้องมีอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ
โอ้ ตายแล้ว
เออมันเลยกลายเป็นแบบโอ้โหเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็เลยผมกับแฟนก็เลยขับรถไปส่งแม่เนาะเอาแม่แม่ของเขาก็เลยไปเฝ้าแม่แม่ของแม่ของแฟนอะ
อืม อืม
ก็เลยไปเฝ้าแล้วก็คือเราไป drop ตรงหน้าโรงพยาบาลลานนามันจะมีอยู่ section หนึ่งที่มันยังพอเดินได้อะไรเงี้ย
โอ้
ก็เดินเข้าไปเออเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บพยายามจะกลับมาบ้านแต่แบบถนนก็ปิดหมดช่วงนั้นถนนเส้นซูเปอร์วงแหวนรอบสองรอบสามอะไรเงี้ยปิดหมด
อืม
เออกลายเป็นว่าโอ้โหแบบวนวนรถอยู่บนถนนอะประมาณสี่ห้าชั่วโมงอะ
อืม
เออกว่าจะกลับถึงบ้านได้เนี่ยผมเป็นวันที่เหนื่อยมากแล้วผมก็รู้สึกแบบถึงขั้นว่าวันเป็นวันเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละแล้วก็ถึงขั้นว่าแบบกลับมาถึงบ้านนี่คือสลบเลยนะสี่โมงสี่โมงเย็นสลบแบบโอ้ไม่ไหวแล้วปวดหัวอะไรเงี้ยครับคือแบบโอ้โหนั่งอยู่ในรถเออเป็นเป็นช่วงเวลาที่ทรมานครับ
อืม หลายจังหวัดอะ อันนี้พูดตามข้อเท็จจริงนะ คือจะพูดว่าชินเนี่ยมันไม่ควรจะออกจากปากน้องเนาะกับกับ
อืม
เออเงี้ยแต่อย่างอยุธยาอะไรเงี้ยคือจะท่วมนานท่วมบ่อยเขาก็จะมี
อืม
วิถีชีวิตแบบนึงที่มีการรับมือในรูปแบบนึงก็คือแบบอาจจะสร้างเขาเรียกว่าเป็นทางเดินชั่วคราวอะไรที่เราเคยเห็นเนาะแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าอย่างคนอย่างภาคใต้อย่างเงี้ยชุมพรอะไรเงี้ยเขาก็เคยมีระยะเวลาที่แบบโอ๊ยบางคนนี่คือมีพี่ที่รู้จักแบบใช้ชีวิตบนหลังคานะพี่คือแบบเฮ้ยมันนี่มันอะไรกันอะไรเงี้ยในความรู้สึกเรานะในบางหลายๆครั้งที่แบบว่าเออจนกระทั่งมาเป็นผู้ประสบภัยอ่ะเราไม่ถึงกับต้องไปบนหลังคาหรืออะไรเงี้ยแต่เรามีความรู้สึกว่าเออมันมันมีความทุกข์อ่ะบอกกับทุกท่านอย่างนี้อ่ะคือคือไม่ไม่หวังว่าจะให้ใครได้ประสบพบเจอแล้วอย่างเงี้ยตอนเนี้ยรัฐอย่างฟลอริดาเนาะพี่โสพลถ้าตามข่าว
อืม อืม อ่าก็เจอ
โอ้
เอ่อพายุเนาะ
คือถึงขั้นแบบที่เขามาบอกไงว่าถ้าไม่อพยพออกอารัฐเหมือนมาเตือนเนาะเป็นหน้าที่ของรัฐนะการจัดการเขาถ้าท่านไม่ย้ายออกสมมติบริเวณที่มีความเสี่ยงภัยเนี่ยท่านก็บอกคล้ายๆพูดว่าให้เตรียมนู่นนี่อ่ะเหมือนเพราะว่าเขาจะถ้าเก็บศพท่านจะได้มามารู้ว่าท่านมีอัตลักษณ์ยังไงเนี่ย
อืม
<laughs> ขนาดนั้นเลยนะเขาก็แบบโหคือเออฟลอริดาก็เป็นอะไรที่แบบปีนี้เนี่ยเขาพูดจริงๆนะพี่โลกมันแปลกขึ้นทุกทีเราเราเคยรู้ว่าอะกลางๆนะว่าโลกอาจจะแตกตอนสองพันสิบสองตอนแรกตอนแรกอ่ะเออที่แบบชนเผ่ามายามีปฏิทินแล้วหยุดไว้แค่นั้นอะไรเงี้ยตอนนี้แอบมีความรู้สึกย้อนไปคือไม่ได้คิดว่าโลกแตกนะแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมทะเลทรายน้ำท่วมอะไรแบบเนี้ยคือมันเอ้ยมันอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนว่าเราเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่อาจจะแบบทำลายโลกโดยที่จะรู้ตัวและยังทำต่อไปหรือไม่รู้ตัวก็ได้เช่นอ่ะน้องหมีใช้แบบเออสั่งสมมติสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ก็แบบพลาสติกอะไรเงี้ยเออก็แอบ
อืม อืม อืม
เออมันมันรู้สึกเชื่อมโยงไปหมดเลยพี่แล้วก็รู้สึกเอ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งนี่หว่า
เราเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาแหละน้องหมีเราก็พยายามนะแต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หลายครั้งนะครับอืมอ่ะ
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวจะเหี่ยวเกินวันนี้เอาจริงหัวข้อน่าสนใจมากเพราะว่าที่โสพลพูดมาเนี่ยส่วนตัวนะเดียนติดตามเขาอยู่แต่ไม่ไม่ค่อยได้ฟังนานละแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนอะไรทำไมมันเก่งจังคือเหมือนคนแบบเนี้ยที่เราแบบเอ้ยอยากเอาไปเยี่ยงเป็นอย่างทั้งที่น่าจะอายุน้อยกว่าเราด้วยซ้ำ
อ่ะ อย่า อย่าเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างใช่อายุ
เออ เป็นอยาก
น่าจะสามสิบปีเนี้ยครับน่าจะสามสิบปีนี้
โอ้เด็กมากอ่าสำหรับเรานะที่กรุงเทพทุกท่าน
อืม
หลายคนบอกแก่สำหรับเรานี่คือเด็กอ่ะไหนพี่โสพลเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ใช่ครับ อืมโอเค ได้ครับก็ที่จริงวันเนี้ยเราจะพูดถึงเรื่องการเป็นเศรษฐีแน่การเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับก่อนอายุสามสิบด้วยนะ
เราดิ เฮ้ยพวกเรานี่หว่าอะไร
แต่แม่งเขา เอ่อเราช้าไปแล้วแต่ว่า คือพูดแบบเนี้ยคนที่แบบอายุมากกว่าสามสิบอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าโอ้ยแบบโอ้ยช้าไปละไม่ไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ได้นะอันนี้คือแนวคิดที่สามารถที่จะปรับใช้ได้กับทุกช่วงอายุแล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเออตัวเองทำได้ก่อนอายุสามสิบอะไรเงี้ยถ้าสมมุติแบบเขาเริ่มใหม่เนาะเขาเริ่มใหม่เขาก็จะทำแบบนี้แหละแล้วเขาคงทำได้เร็วกว่านี้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผู้ชายคนนี้นะครับก็คือคุณอาลีอับดุลนั่นเองนะครับผมอดีตแพทย์เนาะผู้ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับชื่อดังแล้วก็สร้างรายได้เกินหนึ่งล้านเหรียญต่อปีเนาะก็หนึ่งล้านเหรียญต่อปีก็ประมาณสามสิบสามล้านบาทนะตอนนี้ก็คือเขาสร้างรายได้หนึ่งล้านเหรียญเนี่ยตอนที่ยี่สิบหกปี ตอนนี้เขาก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังมากๆคนหนึ่งเนาะน่าจะมีคนติดตามอยู่ประมาณหกล้านคนได้มั้งก็ถือว่า
เยอะมากนะ
เออเยอะมากเนาะนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออเป็น
อืม
inspiration อย่างอย่างที่น้องหมีพูดนะครับว่าแบบเออมันเป็น inspiration ที่เราเรารู้สึกว่าแบบถ้าคนที่ฟังแนวคิดของเขาแล้วนำไปปรับใช้เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์แล้วก็น่าจะมีความก้าวหน้าเนาะในด้านการงานก็ด้วยนะครับในด้านการเงินก็ด้วยนะก็วันนี้อยากจะมาแชร์ครับก็คือเขาบอกว่านี่คือห้าคำแนะนำนะครับที่เขาอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับสำหรับคนที่อยากจะร่ำรวยเนาะก่อนอายุสามสิบนะครับก็เขาเนี่ยคุณอาลีอับดุลเนี่ยเริ่มต้นเดินทางสู่ความสำเร็จนะครับด้วยการเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับที่มหาลัยเคมบริดจ์ก็มหาลัยดีเนาะจบการศึกษาในปี สองพันสิบแปด ทำงานเป็นแพทย์ในระบบสาธารณสุขแห่งชาติของสหราชอาณาจักรเนาะ เอ็น เอช เอส นะครับเป็นเวลาสองปีแต่เขาไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่ในห้องเรียนนะครับแล้วก็หน้าที่การงานเท่านั้นเนาะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก่อนที่เขาจะเรียนจบเนี่ยเขาก็เริ่มสร้างคอนเทนต์บน YouTube นะครับโดยแบ่งปันเทคนิคการเรียนแล้วก็พัฒนาตัวเองแบบอารมณ์เหมือนคล้ายกับว่าทำให้คนที่อยากจะสอบหมอสอบได้คะแนนดีนั่นก็คือสิ่งที่เขามอบให้กับโลกเนาะแล้วกลายเป็นว่าคอนเทนต์ของเขาอะดีมากๆนะครับก็ด้วยความมุ่งมั่นของเขานะสม่ำเสมอก็กลายเป็นว่าหกล้านนะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณหกล้านความสำเร็จของอาลีเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่ที่ YouTube เท่านั้นเนาะเขาขยายธุรกิจไปสู่การสร้างคอร์สออนไลน์นะครับการเป็นที่ปรึกษาแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ดิจิทัลต่างๆเนาะแนวคิดเกี่ยวกับการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพเขาเป็นคนที่แบบชอบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็พยายามสร้างรายได้อยู่หลายๆช่องทางก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่นี่แหละนะครับไอ้ข้อมูลตรงนี้ครับผมก็ไปเอามาจากโพสต์หนึ่งเนาะที่เขาพูดไว้ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเขาบอกว่า if I wanted to be a millionaire before thirty I would do this นะครับข้อแรกแล้วกันนะครับเขาบอกว่าที่เราต้องมีเนาะเพื่อที่จะไปให้ถึงเงินเป็นเศรษฐีสาม สามสิบล้านเป็นเศรษฐีหลักล้านเลยก็คือมีเป้าหมายชัดเจนว่า อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับผมจะเวลาเรานึกถึงคำสอนน่ะ เวลาเราทำงานอะไรเงี้ยเราก็อาจจะนึกถึงคำสอนที่เป็นแพทเทิร์นเนาะอย่างเช่นแบบอ่ะจบมาแล้ว ทำงานในบริษัทแต่งงานมีครอบครัวซื้อบ้านมีลูกทำงานทำงานทำงานเสร็จแล้วก็เกษียณเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีใช่ไหมคือมันไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าถ้าเดินบนเส้นทางเนี้ยโอกาสที่จะร่ำรวยแบบเดียวกับที่อับดุลทำเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากเนาะอับดุลเล่าถึงหนังสือเล่มนึงที่ทำให้เขาเปลี่ยนแนวคิดเรื่องของการที่แบบอ่ะทำงานทำงานทำงานแล้วก็จบไปเกษียณอะไรเงี้ยครับอ่ะเกษียณแล้วก็อยู่บ้านไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยเขาบอกว่าหนังสือที่ทำให้ เขาเปลี่ยนแนวคิดการทำงานตรงนี้หรือว่าแนวคิดของชีวิตของเขาก็คือหนังสือ The Four Hour Work Week คลาสสิกไหมน้องมี
เป็นอย่างยิ่ง
ใช่ไหม <laughs> เป็นอย่างยิ่งเนี่ยเขาได้อ่านปี สองพันสิบเจ็ด เนาะแล้วก็แนวคิดเรื่องการทำงานของเขาก็เปลี่ยนไปนะครับ สิ่งที่เขาได้เรียนรู้ก็คือว่าคอนเซปต์ของกลุ่มคนที่เรียกว่า New Rich นะครับหรือว่า กลุ่มคนที่เข้าใจเรื่องคุณค่าของเวลานะครับผมอิสรภาพและการพึ่งพาตัวเองแทนที่จะเห็นแต่คุณค่าของสิ่งที่เรียกว่าเงินหนังสือเล่มนี้ทำให้เขาตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่าเฮ้ยอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่อยากจะใช้ชีวิตแบบตื่นไปทำงานน่าเบื่อซะเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ย ทุกๆวันอาจเป็นหมอเขาบอกว่าการเป็นหมออะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่ใช่ว่าแบบไม่ไม่สนุกนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมันก็เป็นงานงานนึงอะไรประมาณนี้เนาะทุกๆวันนะครับสำหรับเขาเขาก็แบบรู้สึกว่าเออฉันจะทำอย่างนี้ต่อไปเหรออะไรเงี้ยครับฉันจะทำฉันจะเป็นหมอต่อไปจนฉันแบบตายเหรออะไรเงี้ยเขาก็เริ่มตั้งคำถามตัวเองเนาะเขาเลยบอกว่าเออเนี่ยเขาก็เริ่มตั้งคำถามแล้วก็ทุกๆวันก็แบบเออหวังว่าจะมีเงินเพียงพอที่จะเกษียณแบบนั้นเหรออะไรเงี้ยครับเขาพออ่านหนังสือเล่มนี้จบก็เลยรู้สึกตั้งเป้าหมายว่าเออฉันจะต้องมีอิสรภาพทางการเงินให้ได้โดยส่วนตัวของเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีตัวเลข ที่ชัดเจนนะครับว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ ถึงจะเรียกว่าอิสรภาพทางการเงินแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องทำและเขารู้ว่าเขาต้องทำก็คือว่าการทำให้เงินของเขาเนี่ยมันทำงานการหาเงินให้ได้ ในเวลาที่ตัวเองหลับนะครับหาเงินให้ได้ตลอดเวลานะครับผมสร้างช่องทางการหารายได้มากกว่าหนึ่งทาง ซึ่ง ก็คือสิ่งที่ต้องทำเนาะเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายตรงนั้นเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนใช่ไหมว่าเออต้องมีแบบเงินเท่านี้เท่านี้ถึงจะเรียกว่าอิสรภาพทางการเงินแต่ว่าเขาบอกว่าเขามีเป้าหมายว่าอยากจะไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้เขาบอกว่าเออวันหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะไปถึงเนาะอิสรภาพทางการเงินว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเนี่ยมันทำให้เกิดทัศนคติแล้วก็มุมมอง ที่เปลี่ยนไปนะครับเหมือนคล้ายๆกับว่า พอเราปรับมุมอะจากการที่แบบอ่ะทำงานทำงานทำงานแล้วก็เกษียณใช่ป่ะ พอเราปรับมุมตรงนั้นอะมาเป็นฉันจะต้องมีอิสรภาพทางการเงินให้ได้ เขาบอกว่ามุมมองของเราทัศนคติของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลย เราจะมองหาแนวทางการสร้างรายได้มากขึ้นเสพคอนเทนต์เพื่อหาโอกาสใหม่ๆพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นแล้วก็หาเงินให้ดีขึ้นนั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันถึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆข้อที่สองครับเขาบอกว่าให้สร้างธุรกิจเขาพูดถึงคนที่จบจากมหาลัยนะครับเขาบอกว่าระบบการศึกษาเนี่ยทำได้ดีมากเนาะ ทำได้ดีมาอย่างยาวนานด้วยนะครับก็คือการสร้าง ฟันเฟืองนะครับในธุรกิจหรือว่าที่เราเรียกกันว่าพนักงานนั่นเองนะครับการเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนธุรกิจนะก็คือจุดเริ่มต้นที่คนทั่วไปเป็นนะครับคือมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับแต่ว่าคนที่ร่ำรวยส่วนมากแล้วเนี่ย ในโลกเนี่ย เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานนะ มากๆนะครับก็คือเยอะแหละคือไม่ว่าจะทำงานในธุรกิจของตัวเองจากพ่อแม่หรือว่าทำงานในฟาสต์ฟู้ดอะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะนะครับแต่ว่าถ้าอยากรวยจริงๆเนี่ย ต้องสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมานะครับแล้วธุรกิจอะไรธุรกิจสำหรับอับดุลเนี่ยเขาบอกว่าคำนิยามของธุรกิจเนี่ยก็คือว่า มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเนาะเขาบอกว่าคำนิยามของมันก็คืออะไรก็ตามที่แก้ปัญหาให้คนอื่นแล้วได้เงินเป็นค่าตอบแทน นะครับอะไรก็ตามที่สามารถที่แก้ปัญหาให้คนอื่นแล้วได้เงินตอบแทนเนาะอับดุลแยกธุรกิจออกเป็นสามแบบคือธุรกิจบริการนะครับอย่างเช่นว่าทำบัญชีเขียนเว็บไซต์เป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยอันนี้คือธุรกิจขายบริการขายเวลาขายความสามารถของเรานะครับสองก็คือธุรกิจขายสินค้านะครับผมอย่างเช่นแบบอ่ะเบเกอรี่ขายกาแฟขายอาหารอะไรว่ากันไปนะครับ ข้อที่สามก็คือธุรกิจคอนเทนต์เนาะสร้างคอนเทนต์เพื่อหารายได้จากโฆษณาหรือว่าช่องทางอื่นๆนะถ้าอยากสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองเนี่ยก็ต้องเริ่มทำธุรกิจเนาะแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความถนัดของเราแล้วก็แล้วแต่ความชอบของเรานั่นเองนะครับขั้นที่สามก็คือ just give it a go เนาะก็คือแบบลองทำดูนะครับสร้างธุรกิจก็ต้องลงมือทำเขาบอกว่าเราไม่ได้สร้างธุรกิจจากการอ่านหนังสือหรือว่าเรียนคลาสออนไลน์หรือว่าจบใบปริญญาอะไรเลยเราสร้างธุรกิจจากการลงมือทำเท่านั้นนะครับเราไปเรียน เอ็ม บี เอ เราก็ไม่ได้สร้างธุรกิจนะเราไปเรียนอะไรก็ตามในมหาลัยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สร้างธุรกิจจนเราลงมือทำนะก็คือการสร้างธุรกิจเนาะอับดุลเนี่ยเริ่มทำธุรกิจครั้งแรกนะครับตั้งแต่อายุสิบสามปีออกแบบเว็บไซต์ตอนนั้นเนาะก็แบบเขาบอกว่าอ่ะเขาก็ไปเข้าเว็บบอร์ดอะไรเงี้ยแล้วก็โพสหางานทำออกแบบเว็บไซต์เขาแบบเขาเป็นคนที่ชอบในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มออกแบบเว็บไซต์ได้ใช่ไหมก็ผันตัวมาเป็นแบบติวเตอร์ ในช่วงก่อนที่เข้ามหาลัยเขาบอกว่านี่คือธุรกิจแบบแรกเนาะก็คือขายบริการให้กับคนอื่นๆนะ เขาบอกว่าถ้าสมมุติคนที่ยังไม่รู้ว่าอยากจะทำอะไรเนี่ย ยังไม่รู้ว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับเริ่มจากธุรกิจขายบริการขายความสามารถของตัวเองก่อนเพราะว่าต้นทุนมันต่ำเพราะว่าเราเราเป็นสิ่งเดียวเนาะคือทุนก็คืออย่างเดียวก็คือแบบเวลาของเราแล้วก็ความสามารถของเราใช่ไหม ตรงเนี้ยเริ่มง่ายสุดนะครับผมต่อมาพอเข้ามหาลัยปุ๊บเนี่ยก็เริ่มขายคอร์สออนไลน์ เนาะซึ่งก็เริ่มเป็นธุรกิจแบบที่สองก็คือแบบอ่ะ เขาก็เริ่มมีฟันเฟืองของตัวเองเขาก็เริ่มมีพนักงานของตัวเองก็คือแบบเขาขายคอร์สอารมณ์เหมือนกับว่าสอนติว คนที่อยากสอบเข้าหมออะไรเงี้ยครับซึ่งเขาก็จะมีพนักงานที่แบบอ่ะมามาอัดวิดีโอมาทำเป็นคอร์สออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ส่วนตัวเขาอะก็เป็นเจ้าของธุรกิจไปนะครับผม ก็เป็นฟันเฟืองก็ก็จะมีฟันเฟืองของเขานะครับเริ่มเริ่มมีธุรกิจละก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจแบบที่สองนะครับผมก็คือขายสินค้าใช่ไหมก็คือคอร์สออนไลน์ พอทำมาได้เรื่อยๆนะครับมันก็ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนาะสุดท้ายพออายุยี่สิบสามตอนที่ปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยเขาก็มาเริ่มธุรกิจ คอนเทนต์ที่เขาทำช่องออนไลน์เนี่ยตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะทำช่องแบบโอ้โหแบบเป็นจริงเป็นจังแต่ว่า อยากจะทำช่องทางการตลาดให้กับธุรกิจของตัวเอง แล้วก็พอทำวิดีโอเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นว่าเออแบบมันสนุก เออมันกลายเป็นธุรกิจที่ต่อยอดนะครับมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ ทำให้เขาเนี่ยก็เริ่มมี income มี streaming income เนาะมีรายได้จากหลายๆทางนะครับผมจนตอนแรกอ่ะเขาเขาก็ stuck นะเขาก็คือหลังจากทำแบบคอร์สออนไลน์มาได้สักพักหนึ่งประมาณ ตอนนั้นเขาประมาณสิบเจ็ดเนาะประมาณ สี่ห้า ปีอะไรเงี้ยรายได้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า ถึงจุดหนึ่งมันก็ stuck มันก็คือแบบไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราจะทำยังไงดีวะให้หลุดจากตรงนี้ไปได้นั่นก็คือปัญหาของข้อสี่ก็คือว่าเขาบอกว่าความผิดพลาดอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาต้องเผชิญแล้วก็เขาเชื่อว่านักธุรกิจหรือว่าคนที่ทำธุรกิจทุกคนน่ะน่าจะต้องเผชิญด้วยก็คือว่าการพยายามที่จะแก้ปัญหาทุกอย่าง ที่เกิดขึ้น ด้วยตัวเอง นะครับผมก็คืออ่านั่งทำบัญชีเองดูการตลาดเองยื่นภาษีเองขายเองทำเองหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยครับกลายเป็นว่า ตัวเองอ่ะเป็น bottleneck หรือว่าคอขวดเนาะซึ่งเขาก็มาเรียนรู้ทีหลังนะครับว่าการทำทุกอย่างเองเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้น มันไม่ได้มีประสิทธิภาพเลยแล้วกันงานที่เรามีในมือมันสามารถที่จะแบ่งให้คนอื่นทำได้จ้างคนที่เชี่ยวชาญมาดูนะครับส่วนนั้นไป ไม่งั้นธุรกิจก็จะเติบโตจนถึงจุดหนึ่งเหมือนที่เหมือนที่เขาเจอนะครับผมแล้วก็มันจะไม่เติบโตไปไหนละมันจะติดเพดานนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอก้มหน้าก้มตาทำอยู่อย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้นะครับไม่สามารถที่จะหาเทคนิคใหม่ๆไม่สามารถที่จะหาแนวทางใหม่ๆในการหารายได้ให้กับธุรกิจได้ไม่มีเวลาในการอ่านหนังสือไม่มีเวลาในการไปเรียนคอร์สใหม่ๆเขาบอกว่าการมีโค้ชทางธุรกิจเนี่ยก็ช่วยนะคือ แต่ว่ามันมันก็แล้วแต่ว่าช่วงจังหวะของธุรกิจของคุณคืออะไรนะแต่ว่าช่วงหนึ่งอะจังหวะหนึ่งของเขาอะการมีโค้ชธุรกิจหรือว่าการมาช่วยเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เขาแบบเออพัฒนาได้เยอะขึ้นเหมือนกันนะครับผม แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่าการก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวโดยที่ไม่พัฒนาตัวเองเลยมันมันจะ มันจะทำให้เราตัวเองเนี่ยติดเพดานแล้วก็ไม่สามารถที่จะก้าวพ้น ขีดระดับของรายได้ไปได้ถ้าสมมติเราไม่ปล่อยงานให้คนอื่นทำไปด้วยนะครับ ข้อสุดท้ายครับซึ่งผมว่าข้อเนี้ย น่าจะสำคัญที่สุดเขาบอกว่าธุรกิจเนี่ย คือเกม ระยะยาวเนาะ ตอนที่เขาทำวิดีโอออกมาก็คือตอนที่เขาอายุ ตอนตอนที่ทำทำวิดีโออันนี้นะก็คือตอนอายุยี่สิบเก้าละ กว่าเขาจะมีรายได้ปีละหนึ่งล้านเนี่ยคือตอนอายุยี่สิบหกแต่จำได้ไหมครับ เขาใช้เวลา สิบ สิบสามปีนะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ตั้งแต่อายุสิบสามก็คือตอนนั้นเขาเริ่มทำเว็บไซต์ของตัวเองเนาะก็คือทำธุรกิจ เริ่มตรงนี้ใช่ปะ กว่าเขาจะมามีรายได้หนึ่งล้านเหรียญเนี่ย เขาอายุยี่สิบหกนะครับ ใช้เวลาสิบสามปีนะกว่าที่จะสร้าง empire หรือว่าอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาได้ซึ่ง ไม่ไม่ใช่เวลาสั้นๆนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือผมใช้เวลา สิบสาม ปีตั้งแต่อายุ สิบสาม ถึง ยี่สิบหก เนี่ยเพื่อจะมีรายได้ หนึ่ง ล้านเหรียญมันเป็นอะไรที่ยาวมากๆเนาะแต่บทเรียนสุดท้ายของเรื่องนี้คือเราต้องทำต่อไปและไม่ล้มเลิกนะเพราะผมเห็นมาเยอะมากๆนะครับคนที่เริ่มทำคอนเทนต์หรือทำธุรกิจแล้วก็เลิกเพราะไม่เห็นผลลัพธ์แบบทันทีก็เลยหยุดเรื่องนี้อับดุลก็เลยแนะนำนะครับว่าถ้าใครอยากจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยเริ่มให้ไวนะครับในขณะที่ยังไม่มีพันธะหรือว่าหรือว่ามีงานประจำที่สามารถที่จะพยุงในส่วนที่แบบเราสามารถที่จะเสี่ยงได้อะไรเงี้ยครับก็ทำได้เลยนะครับเพราะธุรกิจเสริมเนี่ยมักไม่ได้ผลตอบแทนในช่วงแรกๆนะมันแบบได้น้อยมากๆนะครับผมเมื่อก็ตามที่เริ่มมีรายได้ประจำเนี่ยคุณก็สามารถที่จะแบ่งเวลาไปทำอาชีพเสริมได้หรือบางทีอ่ะเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือว่าพองานประจำปุ๊บเนี่ยคุณจะเริ่มแบบคุณจะเริ่มคำนวณละเวลาหนึ่งชั่วโมงของคุณเนี่ยมีค่าเท่าไหร่และถ้าสมมติคุณไปทำอาชีพเสริมแล้วมันไม่ได้สร้างรายได้เท่ากับงานประจำที่คุณทำเนี่ยคุณจะเริ่มแบบอ่ะท้อแท้กูไม่อยากทำละเพราะว่าแบบโอ๊ยงานประจำกูก็ได้งานเยอะกว่านี้อีกเงินเยอะกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับซึ่งแน่นอนครับถ้าสมมติอาชีพเสริมหรือว่าอะไรก็ตามธุรกิจที่เราทำแบบ side hustle อะไรเงี้ยมันสามารถที่จะทำแล้วต่อยอดไปได้มันก็แน่นอนผลลัพธ์มันก็ดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปใช่ไหมแต่ว่าคนคาดหวังไว้เร็วเกินไปอะทำไปปีนึงสองปีสามปีละเฮ้ยยังไม่เห็นผลเลยอะยังไม่ดีเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะต้องมานั่งถามตัวเองแล้วว่าเอ้ยเราคาดหวังเร็วเกินไปหรือเปล่าวะแกรี่เนาะเวเนชุกนะครับคนที่เขียน Crush It นะหนังสือเล่มที่ขายดีมากแล้ว New York Times Bestseller เนี่ยเขาบอกว่าอย่าอดทนกับการลงมือทำนะครับแต่ต้องอดทนอย่างมากกับผลลัพธ์ที่จะตามมานะครับก็คือเหมือนคล้ายกับว่าไม่ต้องรอที่จะลงมือทำนะครับเวลาแบบเอ้ยมีอะไรเนี่ยลงมือทำได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องอดทนกับมันลงมือทำเลยแต่ต้องอดทนอย่างมากกับผลลัพธ์ที่จะตามมานะครับสิ่งที่อับดุลแนะนำก็คือว่าลงมือทำอย่างทำอย่างสม่ำเสมออย่าคาดหวังแบบผลลัพธ์แบบทันตาเห็นเนาะมันอาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายหาธุรกิจที่สามารถแก้ปัญหาให้คนอื่นได้นะที่เราทำได้รู้สึกว่าสนุกกับมันด้วยนะครับและเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นแทนที่จะเป็นแค่ฟันเฟืองเท่านั้นนะครับผมนี่คือห้าบทเรียนนะครับที่อาลีอับดุลแชร์ไว้ในวิดีโอ
ต้องบอกว่าคือเดี๋ยวนี้เรารู้สึกเปิดใจมากเลยพี่โสพลเหมือนเด็กๆอ่ะเราถูกสอนโดยครูที่อาวุโสกว่าเราเนาะสมัยเนี้ยมาฟังเด็กๆพูดอ่ะคนที่อายุน้อยกว่าเราอาวุโสน้อยกว่าก็มันได้อะไรเยอะมากนะเพราะเขาก็เจอโลกอีกแบบหนึ่งโตมากับโลกอีกแบบหนึ่งอย่างคุณอาลีเนี่ยแกก็
อืม อับดุลฮะ
เรียนหมอที่ Cambridge เนาะตอนแรกอ่ะ
อืม
คือที่ตามคอนเทนต์อยากให้ทุกท่านลองไปดูที่ YouTube แกก็ได้ค่ะแบบว่า
ช่องเขาอืม
ก็ยังเออเช่าคอนโดเหมือนเช่าแฟลตอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
คือมีชีวิตที่แบบสำหรับเรานะนี่เพิ่มไปอีกประเด็นคือค่อนข้างที่จะมินิมอลอ่ะแล้วเขาก็แบบยังมีภาพแรกๆที่ตามก็ยังแบบเป็นหมออยู่เลยนะสักพักก็แบบเอ้ยตัดสินใจ เอ่อลาออกนะถ้าจะไม่ผิดนะเขาน่าจะยังเป็นหมออยู่เพราะก็แบบมาเออใช่เพราะว่ามาพูดถึงว่าวิธีการเรียนอย่างไรเพราะเขาเรียนเก่งคือไม่ใช่หมอธรรมดาที่อยู่ Cambridge นะหมายถึงว่า ก็เป็นหมอที่ที่เก่งอะในรุ่นด้วยอะไรแบบนี้
อืม
มันก็เลยทำให้คอนเทนต์น่าติดตามทีเนี้ยเป็นตัวอย่างของก็คือก็คิดว่ายังเป็น เจเนอเรชันที่ใกล้กับเราละกันที่เรารู้สึกว่า เอ้ยขยันอดทน humble กับชีวิตอะแล้วก็มีการปรับ
อืม
ปรับเปลี่ยนอะไรเรื่อยๆแล้วคือตอนแรกอะเราก็คิดว่า จริงๆอังกฤษนี้ เนื่องจากว่าเป็นหมอเนี่ยมันเข้าไอ้ระบบ เอ็น เอช เอส นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่ดีมากอาชีพหนึ่งอ่ะพูดตามตรง
อืม
ตอนนี้เขาแบบเลิกการเป็นหมออ่ะเราก็รู้สึกเสียดายนะเพราะว่าเขาก็ดูแบบเป็นดาวรุ่งแล้วก็เหมือนเป็นหมอมาทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยพี่ แต่พอไปมาเราก็ฟังการขยายของอาณาจักรเขาเขาแบบมีการจ้างคนมาช่วยทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
เออ
มันเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยว่าเฮ้ยตัวอย่างแห่งความอดทนความขยัน ความสม่ำเสมออะแล้วมันประสบความสำเร็จคือมันอาจจะดูเร็วในสายตาของหลายคนสำหรับคนที่รอไม่ได้
อืม
แต่เราก็เห็นวิวัฒนาการอะตั้งแต่เขายังไม่ได้มีเป็นอาณาจักรจนเขาเขามีอะอันนี้ในฐานะคนที่ติดตามคอนเทนต์เขาห่างๆเนาะ
อืม อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันไม่ใช่แน่นอน one day miracle หรือแบบ คือแต่มันเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า หลายคนอาจจะดังเร็วนะอะพูดตรง วิ่งวิ่งว่างๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแฟชั่นเออใช้คำนี้ YouTube สายแฟชั่นแบบดังเร็วอะไรเงี้ยแต่ของเราของคุณอาลีเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาค่อยๆเติบโตจนมันฐานมันค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วเราก็เชื่อว่าเขาก็คงจะขายคอร์สขายได้ได้อีกนานนะพูดตรงเพราะว่า
อืมใช่
มันมีประโยชน์ต่อคนที่อยากจะรู้จริงๆจำนวนมากอืม
อ้าวใช่ คนไอ้ผมว่าผมว่าเขาตอบโจทย์ผมว่าเขาตอบโจทย์เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยอ่ะคือ
อันนี้
คอร์สสำหรับการติวเพื่อสอบหมอน้องหมีมันไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะมันต้องแบบเป็นคนที่เออมีความสามารถพอสมควรใช่ป่ะแล้วก็สอบติดคือเขาก็ได้ credential อย่างหนึ่งก็คือสอบติดมาแล้วเรียนจบแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็อ่ะขายได้แน่นอนถ้าสมมติคุณคุณทำได้ดีอะไรเงี้ย มันผมว่า เขาเขาเก่งเรื่องที่แบบหาจุด unique selling point ของตัวเองได้เจอด้วยแหละ เก่งมาก
เนี่ยนะคะก็เอาไปดูเป็นเยี่ยงเป็นอย่างท่านหลังๆชอบตามคอนเทนต์คนที่เก่งแบบเนี้ยมีมีน้อยคนหนึ่งเดี๋ยวเผื่อแบบใครสนใจไปตามแบบเป็นน้องที่แบบเออเป็นเอ่อ Asian American นะเรียนที่ Harvard แต่ว่าแบบทำรายได้เขาก็จะบอกเลยว่าเขาทำรายได้แบบเออเป็นแสนแสนเหรียญเนี่ยจากเหมือนกับเปิดคอร์สติวเหมือนกันนะแบบ
อืม อืม
ติวอะดูแอปพลิเคชันเข้ามหาวิทยาลัยอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็ทำคอนเทนต์ Harvard ไปด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืมอืม
มันเจ๋งอะคือคือโชคดีมากเลยที่โลกนี้มี YouTube มีอะไรก็ตามแต่ที่แบบ ให้เราได้ค้นหาชีวิตผู้คนที่เขาสนใจจะแชร์นะอ่ะพูดตามตรง ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์แล้วกันทุกท่านที่แบบว่าอ่า
อืม
ฝากฝังเอาไว้นะคะ แล้วก็เราชอบนี่เราพูดอย่างนี้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆนะจ๊ะ
อืม
อยู่ฟังเราเมากันจนจบรายการ แล้วก็คราวหน้าเราจะพาท่านไปพบกับเรื่องราวของอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้น้องหมีและพี่สุพลต้องขอกราบลาทุกท่านก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ